ใจเย็นๆ พี่น้องพี่น้องใจเย็นๆ ใจเย็นๆพี่น้องใจเย็นๆ อุตตะ วิ่งไปทางนั้นแล้วหูแล้วโนเริ่มเสียงขึ้นนี้บอกได้เลยว่า อือหือ ขอโทษครับมันไม่มีที่ไปอ่ะขอโทษขอโทษขอโทษ ไปแล้วครับไปก่อนเลยไปก่อนเลย รักษาตัวเองอะครับ น่านคำสาปนักแต่งเพลงทำงานครับ <laughs> ขอบคุณครับไม่รู้จะมาหรือเปล่านะครับแต่ว่าจุดนี้ก็จุดที่จุดจุกที่ดีนะครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ เดี๋ยวเราปั่นเครื่องนี้ช่วยเพื่อนก่อนครับเราสายปั่นนะรีบปั่นเครื่องนี้ให้เสร็จ กล่าวมาปวดไม่ให้เราปั่นเสร็จนะครับเปล่าครับเราปั่นเสร็จแล้วครับผม มีใครช่วยน้องนักจิตรกรไหมเครื่องนี้ใกล้เสร็จนะครับเดี๋ยวเราไปปั่นเครื่องอีกเครื่องนึง ทางลับอยู่ตรงโน้นครับผม พกปืนไว้อุ่นใจดี มีคนเปิดวาร์ปครับขี้เกียจวิ่งไกล เดี๋ยวเรา ใจเย็นๆ พี่น้องพี่น้องใจเย็นๆ ใจเย็นๆพี่น้องใจเย็นๆมา hunter อยู่ตรงนี้สองตัวครับผม จ่าย speed ไปในตัว ไม่รู้ใครไปไหนครับวิ่งก่อนเราอะ ขอโทษครับไปไหนไม่รู้เอาตัวรอดก่อน ขาดหนึ่งเครื่องครับ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับผมทางลับอยู่ตรงนี้ ดีนะซื้อปืนเมื่อกี้ช่วยน้องกีตาทัน เราอาจจะไม่ปั่นแล้วนะครับขออนุญาตดูแลตัวเองก่อน จริงๆไม่ต้องก็ได้นะเพราะถ้าเพื่อนจุดเราก็ ซื้อของทิ้งไว้เลย เหมือนเพื่อนจุดไม่ได้นะครับฮันไล่ปะเดี๋ยวเราไปขึ้นแบงค์บนแทน อุตตะตกใจตกใจ นายมามามาซื้อของอะไรตรงนี้ ไม่ทันครับผมจ่าย speed ไปก่อน เอาไม้ไปอีกรอบหนึ่ง เตรียมเครื่องไว้แล้วครับเตรียมเครื่องไว้แล้ว เรารอดแล้วนะครับเรา หยุดแล้วก็หาย อุตส่าห์พาฮันกลับ รอเข้าไปครับรอเข้าไป เดี๋ยวเราซื้อแฉลงหลอกเขาก่อน ทางลับอยู่ตรงนี้ครับผมน้องนักแต่งเพลงอยู่ตรงไหนอะ ทางลับอยู่ตรงนี้ มาทางลับทางลับอยู่ตรงนี้น้อง มีใครอยู่บ้างเนี่ยมีใครอยู่ช่วยเพื่อนบ้าง ทางลับเปิดแล้วครับแต่ประตูเปิดแล้วหรือยังไม่รู้ครับผม ช่วยเพื่อนได้ไหมเดี๋ยวเราถ่วงเวลา hunter ได้หนึ่งตัว เขาวางนั้นไว้นะ โอ้ย ขอโทษครับเกือบไม่ได้ออก เออ อืม